กับน้องเจมส์นะคะเมื่อก่อนน้องเจมส์เป็นสิวเยอะมากเลยใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นสิวแบบไหนนะ
ครับ ครับเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบสิวอักเสบครับสิวอุดตันสิวผดนะครับ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นสิวอักเสบไม่ค่อยมีครับ
สิวอักเสบไม่ค่อยมีแล้วแล้วน้องเจมส์เป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะเป็นนักกีฬาเล่นอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ผมก็เล่นหลายอย่างครับแล้วก็เช่นแบบวิ่งตีแบดเล่นเปตองฟุตบอลเนี่ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบกลางแจ้ง
ครับ
ครับ
แล้วก็นานๆทีสิวก็จะขึ้นบ้างแล้วก็วันนี้ก็คือสิวขึ้น2
ใช่ครับ
เม็ดก็เลยแวะมาหาที่
ครับ
PO เนาะ
ใช่ครับ
คือสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาเล่นกีฬาอยู่แล้วนะคะวันนี้วิธีการง่ายๆเลยเวลาที่เราดูแลผิวเราก็คือเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีมากแต่การพอเราเล่นกีฬาพวกมันก็จะมีคราบเหงื่อไคลไหลออกมาเนาะวิธีการดูแลตัวเองให้รวดเร็วที่สุดไม่ต้องกังวลว่ามีโฟมล้างหน้าหรือไม่มีนะให้รีบล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าทันทีเลยถ้าหาไม่ได้ก็ใช้น้ำดื่มล้างหน้าให้สะอาดหลังจากนั้นใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้าให้แห้งอย่าปล่อยให้คราบเหงื่อคราบไคลเกาะไปตามใบหน้าเพราะมันจะเกิดคราบแบคทีเรียแล้วก็ทำให้สะสมทำให้เป็นสิวกลับมาได้อีกถ้าเป็นสิวไม่ต้องกังวลเรามีครีมแต้มสิวเราก็แต้มไปเลยแต่ถ้ามันอักเสบหัวหนองมากๆก็มาให้คลีโอจัดการแต่ที่สำคัญวันนี้น้องเจมส์ได้ทานพวกนมพวกโปรตีนพวกเวย์โปรตีนอะไรแบบนี้ไหมเอ่ย
ทานครับผมส่วนใหญ่ก็ถ้าแบบวันไหนที่แบบรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเจ็บมันก็จะทานเวย์บ้างครับ
โปรตีนนมวัวนะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมพวกนี้ค่ะสามารถกระตุ้นทำให้เกิดสิวได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดทานนะแต่เราเพียงแต่เข้าใจมันว่าในการที่เราเล่นกีฬาหรือสร้างกล้ามเนื้อเราต้องทานเวย์โปรตีนเราต้องทานนมวัวมันมีส่วนกระตุ้นทำให้เกิดสิวได้บ้างไม่ใช่ว่า จะหยุดทานไปเลยเพราะว่าร่างกายเราต้องการกล้ามเนื้อเราต้องการให้มันสร้างบิวกล้ามเนื้อขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นกินได้แต่เราก็แค่เข้าใจว่าอ๋อเพราะฉันกินเวย์อยู่ไงเพราะฉันกินนมวัวมันก็เลยเกิดสิวขึ้นได้บ้างแต่เราก็รักษาตามอาการไปเพื่อไม่ให้มันเป็นนานถ้าปกสิวถ้าปล่อยไว้นานมันจะยิ่งทำให้สร้างความรำคาญให้กับเรามันจะเกิดรอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวสุดท้ายก็ทำให้ผิวเราไม่เรียบเนียนเนาะแต่เราเข้าใจมันเราก็รักษาตามอาการไปผิวเราก็จะได้ไม่ต้องเป็นรอยเป็นหลุมเยอะมากกว่าแบบนี้โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนักศึกษา รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ